สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนหน้านั้นเราก็ได้เห็นความน่ารักของคู่พ่อลูกกันไปแล้วสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับลูกสาวน้องพิพิมที่ได้ถ่ายแบบด้วยกันขึ้นปกนิตยสาร เอ็ม แอนด์ ซี แม่และเด็กฉบับเดือนธันวาคม ปกคุณทิมพิธาและน้องพิพิมลิ้มเจริญรัตน์ Father of the Year ปีที่ สี่สิบเจ็ด ฉบับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะวางแผงขายกลางเดือนธันวาคมนี้ และก็มีจำนวนจำกัด และก็ไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณพิธา ถึงแม้ว่างานจะยุ่งแค่ไหน แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่ ก็จะรีบกลับมาหาลูกสาวสุดที่รักทันที เพจแฟนคลับของคุณต่ายชุติมา ก็ได้เผยภาพน่ารักของคุณพิธากับน้องพิพิม ระบุว่าสนใจคุณลูกก่อนค่ะ โดยคุณพ่อทิมกำลังตั้งใจอ่านหนังสือ แต่น้องพิพิมก็ถือชุดมาให้คุณพ่อดูว่าสวยหรือเปล่า แต่คุณพ่อก็ไม่ได้มองชุดที่น้องพิพิมถือมา เพราะกำลังตั้งใจอ่านหนังสือ งานนี้น้องพิพิมถึงกับเท้าสะเอวใส่คุณพ่อ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ งานนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าใครจะกำลาบคุณพ่ออยู่ และหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับและชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น น้องพิพิมน่ารักมากเลยค่ะ ยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนคุณพ่อ ให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านนี้ใครใหญ่สุด และบางคนก็เข้ามาแซวว่า น้องพิพิมกลับบ้านไปฟ้องคุณแม่ต่ายเลยค่ะ คุณพ่อไม่สนใจหนู เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวน่ารักน่ารักของพ่อลูกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ